เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านในเด็กเช่นเคยในวันนี้เรากลับมาดูกันในคลิป Reaction Skibidi Toilet Zombie Universe 40 มิวรัสจากช่อง Monster Up นะครับผม อันนี้นะผมจาก ผมไม่ได้ทำคลิป Reaction มาน่าจะหลายวันอยู่พอสมควรเลยนะฮะก็มา เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับ ไป มีได้เลยได้นะฟักรูม นี่ไงความเดิมจากตอนที่แล้วครับที่เจดัชเชสเรานะฮะผมไปดูชื่อมาแล้ว เจดัชเชสแอตโตไทเลต ได้ยิงใส่ Titan Drill Man ร่างแรก ไม่ปล่อยอะไรออกไปนั่นน่ะ ปล่อยโซ่ด้วยเจ๊บอก อุ้ยไม่ด่าเจ๊โดนเต็มเต็ม หยุดกัน มันแปลภาษาไทยให้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่เอียงเลย
ไม่
แต่ดีล่ะ เป็นหมกเลยว่ะเลย
เอาต่อ เจ๊เกมแบบ
อะไรไม่เอียง
เท่อะ ทั้งเท่ทั้งหล่อเอ้ยทั้งสวยดิโอ้โหทะลุแกนกลาง เจ๊โดนดึง ไม่นะ อุ้ยหลุดได้ แกเอาลูกตุ้มไป ไม่
ผมเราแค่ไปไม่
เย้ โอ้ย ฮะ อะไรนั่นอะเอ๊ะ ได้ด้วยเหรอไม่อะ อุ้ย ทะลุมาโดนว่ะ โดยที่ตัวละครรับนะครับ นี่ มาเจอกันแน่ ได้ใครมุดดินมานะสวัสดีจ้าเจ้ากูนี่ Upgrade Titan Drill Man เย้ดอ
ไอ้ที่อะไรเนี่ย
Titan Drill Man เหมือนกันแต่สู้มันได้ไงวะ ไอ้จีลูกตุ้ม อะไร Titan Drill Man ร่างแรกกับ Titan Drill Man ร่างสองโอ้ ไม่เคยเห็นว่าเจอแน่ นี่เป็นไง ลงที่แกนปักหน่อยเป็นไงล่ะ เจอโซ่กูหน่อย เสียบเข้าแกนกลางเลย โหดเกินครับ นี่ ปล่อยแสงลำแสงออกไปนี่ เหยียบด้วย ยิงมันออกมาโอ้โห ดีดทิ้งซะ รู้สึกว่า แปลกๆไงก็ไม่รู้นะ อ้าวไม่นะ พี่แกน่าจะไม่เคยเห็นตัวนี้ แล้วแกเอาขวานไปได้ยังไงเนี่ยน่ะ
I can't bring you home.
ฉันไม่สามารถพาคุณกลับบ้านได้
We need to stop him here.
อ๋อ เราต้องหยุดเขาที่นี่
Otherwise, he'll break out into all worlds and even your world will suffer.
ไม่เช่น นั้นจะแตกออก ไปสู่โลก ต่างๆแม้กระทั่งโลกของคุณ ร่วมกันคนคุกเลยคุณมาขอโทษ
Sorry, but no.
Titan Drill Man โมโหแล้วครับ โมโหแล้วโมโหแล้ว เอ๊ะ
I think I can help
ฉันคิดว่าสามารถช่วยคุณได้ อย่านะ ไม่ เอาสุดว่ะ part นี้ ก็ part นี้ผมบอกเลยว่า มาแล้วระหว่างการต่อสู้ สองไททัน ที่มีชื่อ ดิวเหมือนกัน Titan Drill Man ขออนุญาตย้อนมาถ่ายปกหน่อยครับ จังหวะไหนได้มั่ง ขอย้อนทีละฉากครับ ผมหาฉากนั้นไม่เจอ แป๊บนึงนะฮะ หาฉากก่อน ชอบอ้าปาก ฉากนี้แล้วกัน โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับในคลิป reaction part นี้ก็ต้องจบกันไปตอนนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับผม เจอกันใหม่ใน part หน้าครับ บ๊ายบาย